คุณริวจิตสัมผัสปลูกเสกกำไลปี่เซียะหน้าพยัคฆ์ในวันคล้ายวันประสูติเทพเจ้ากวนอู ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ วิหารอารยะเจ้ากวนอู คุณริวจิตสัมผัสร่วมกับคุณเกื้อ ผู้บริหารบริษัท บี เค Cosme จำกัด ได้ร่วมทำพิธีปลุกเสกกำไลปี่เซียะหน้าพยัคฆ์รุ่นดูดซับไม่รู้จบในวันคล้ายวันประสูติเทพเจ้ากวนอู ณ วิหารอารยะเจ้ากวนอู โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว บริษัท บี เค Cosme จำกัด นำเข้าวิหารอารยะเจ้ากวนอู โดยคุณริวจิตสัมผัสนำไปใช้สาธารณกุศลต่อไป เพื่อให้สาธุชนที่ศรัทธาได้มีโอกาสกราบไหว้ขอพรเทพเจ้ากวนอู
กิจการค้า โชคลาภ จงสำลิดผล ด้วยสองมือของข้าพเจ้า เมื่อสวมใส่กำไลปี่เซียะแล้ว ขอให้โชคลาภวาสนาหลั่งไหลมา
เสี่ยงเซียนเฉียน เฉียนเซียน 五破手，一扣再扣三扣四扣五破手。
ข้าพเจ้านายปรวัฒน์ รุ่งรัตนอาภรณ์ ขอน้อมกราบอนุญาตนำพาสาธุชนทุกท่านฝากตัวเป็นลูกหลานท่านเทพเจ้ากวนอู รับการประทับตาและเจิมสิริมงคล ขอให้พิธีในครั้งนี้เป็นการเสริมดวงชะตาให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เราจะมากราบนะครับ เป็นวันประสูติท่านเทพเจ้ากวนอู แล้วก็เป็นวันที่จะมารับ ทุกๆคนชาวบ้านทุกคนนะครับมาเป็นลูกหลานท่านเทพเจ้ากวนอูตามความเชื่อในแบบฉบับของคนจีนว่า ทุกคนเนี่ยเขาอยากจะมีเทพคอยคุ้มครอง เพราะฉะนั้นก็จะเราก็เลยอัญเชิญพิธีโบราณขึ้นมาเพื่อมีการ เชิญท่านกวนอูแล้วก็มีการรับสาธุชนเนี่ยมาเป็นลูกหลานนะครับแต่ไฮไลท์สำคัญวันนี้เลยคือการทำพิธีตามความเชื่อนะครับเป็นพิธีปลุกเสกนะครับกำไลปี่เซียะนะครับผมก็คือตัวนี้ ซึ่งกำไลอันนี้นะครับผมเป็นหน้าของปี่เซียะซึ่งตามความเชื่อของคนจีนเนี่ย เป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับราชวงศ์จีนมาเนี่ยเป็นพันๆปีนะครับ
ตอนนี้แฟนเพจหลักของทางบริษัท บี เค Cosme นะครับจะเป็นบริษัทอาจจะเป็นเพจชื่อว่ากำไลฮวงจุ้ยนะครับผมก็สามารถสั่งผ่านแฟนเพจได้เลยรวมถึงตอนนี้จะมีตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับมอบหมายจากทางบริษัท
ครับ
บี เค Cosme นะครับผมอย่างเป็นทางการเนาะก็จะมีอัปเดตไว้ที่เพจเหมือนกันสามารถติดต่อหรือว่าสั่งจองผ่านทางนั้นได้เหมือนกันครับผม
พี่ริวขอย้ำได้ไหมว่า ต้องสั่งทางทางคุณเกื้อเท่านั้นนะครับ
ครับ
ทางบริษัทมูเองก็ไม่มีจำหน่ายนะครับแล้วก็ที่วัดก็ไม่มีจำหน่ายนะครับเพราะที่วัดเราจะไม่ยุ่งเรื่องธุรกิจนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่อยากได้จะต้องสั่งจากคุณเกื้อเท่านั้น
ครับ
ถ้านอกเหนือจากคุณเกื้อและตัวแทนของคุณเกื้อแล้วเนี่ยให้ระวังได้เลยครับว่าเป็นของลอกเลียนแบบแน่นอน
ใช่
นะครับผมก็เอาเป็นว่าเริ่มต้นแค่ สามพัน ชิ้นแรกเนี่ยใกล้หมดแล้วนะ
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วนะครับพี่ริวทำออกมากี่รุ่นก็ไม่เคยพอนะครับเพราะนั้นนี่ถือว่าเป็นตัวกำไลที่สวยแล้วก็ luxury modern ที่ใส่ได้กับ ทุกเสื้อผ้าทุกทุกเครื่องแต่งกายคือคอนเซปต์ของพี่ริวก็คือเราจะไม่คิดใหม่ คำว่าคิดใหม่คือจะไม่อุปโลกขึ้นมาเอง นะครับว่าเอ้ยความเชื่อแบบนี้แล้วมันจะดีแต่พี่ริวเอาความเชื่อดั้งเดิมที่มีตั้งแต่โบราณที่เราเห็นแล้วว่าไม่ว่าจะจีนไต้หวันฮ่องกงคนจีนทั่วไปมีความเชื่อเรื่องนี้เพียงแต่เรานำมาดัดแปลงให้ทันสมัยสำหรับคนรุ่นใหม่มากขึ้นด้านหลังจะมีลายเซ็นเพื่อยืนยันว่าเป็นของแท้จากพี่ริวเท่านั้น